กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปอัปเดตเกมเศรษฐีในวันที่ สิบสี่ เดือน สาม ปี สองห้าหก นะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน อีเวนต์ในรอบนี้ก็เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับ จี้เครื่องรางที่เข้ามาใหม่นะ แล้วก็มีน้องมาร์ตี้มาด้วยครับ คือแบบตัวละครฟรีที่แบบผู้เล่นใหม่เอาไปเล่นได้เลยนะครับ แจกตัวละครไม่พอแจกเป็นอันนี้ด้วยนะ จี้เครื่องรางนะครับทุกคน นี่ครับเขาแจกตัวละครแจกจี้แจกจี้สามชิ้นเลยนะครับ แล้วก็แจกเพชรอีก หนึ่งพัน นะครับทุกคน คือโคตรดีอ่ะ ทางเกมมันน่าจะทำแบบนี้มาได้ตั้งนานแล้วนะครับ เขาแจกฟรีมาเลยนะ เราต้องมารับตรงกล่องจดหมายตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะ A บวกนะ รับไปเลยนะครับ A บวกของมาร์ตี้ภารกิจนะครับทุกคน หมุน <laughs> สงสัยเซิร์ฟน่าจะหน่วงครับ คนน่าจะเข้าเยอะนะ โอเค รับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็กิจกรรม Like and Share ครับ รับไปเลยนะ ห้าร้อยเพชรนะครับตรงนี้ login โอเค รับไปเลยตรงนี้ รับให้หมด อันนี้เพชร login เราได้ละ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวค่อยเปิด เราไปรับกิจกรรมของมาร์ตี้ก่อนเลย นี่ พอ login ปุ๊บ เราก็จะได้ตัวฟรีมาเลยนะ เดี๋ยวผมขอ login ใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคน login ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่เราก็รับมาร์ตี้ฟรีๆไปได้เลยนะครับ เอาแล้วเซิร์ฟเป็นไรเนี่ย โอเค เซิร์ฟจะน่วงๆหน่อยนะทุกคน นี่พอรับเสร็จแล้วก็ไปเล่นเกมแล้วก็มารับ แล้วก็เล่นเกมแล้วก็รับเล่นเกมแล้วก็รับเลยนะครับ คือของฟรีทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันส่วนของมาร์ตี้นะครับ เรามาดูกิจกรรมที่เข้ามาในวันนี้ก่อนนะครับ และจี้เครื่องรางที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับ ชูเตอร์ฟองสบู่หลุมดำนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูจี้ใหม่ก่อนนะครับว่าความสามารถมันเป็นยังไงนะ จี้เครื่องรางมาใหม่นะครับ ชูเตอร์ฟองสบู่หลุมดำ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉัน โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กักขังฟองสบู่นะครับทุกคน แล้วเมื่อเราไปตกแลนด์มาร์คหรือว่าก่อสร้างโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งหลุมดำนะครับ และเมื่อตกหลุมดำโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีไปยังพื้นที่ของฉัน อ๋อ เขาเขียนบอกว่าไม่สามารถป้องกันการเคลื่อนย้ายด้วยกับดักสปริงนะครับ คือถ้าเขาเอากับดักสปริงมาวางไว้ตรงหลุมดำของเราเนี่ยก็โดนกับดักสปริงก่อนที่จะตกหลุมดำนะครับ มี limited มาด้วยนะครับ โอ้โห limited รองเท้า Super Dimension สวยมากเลยนะครับ สีชมพู แล้วก็ตรงนี้เป็นจี้ลิงก์ของมาร์ตี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็เป็นจี้ข้างล่างเวอร์ชันธรรมดานะครับทุกคน คือมีทั้งหมวก มีทั้งแปน แล้วก็มีแบบกลับเมืองให้ด้วยนะครับ เป็นจี้ เป็นตัวละครที่แบบครบเครื่องมากนะ อืมเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของมาร์ตี้กันก่อนนะครับทุกคน เขาเขียนบอกไว้ว่าเมื่อก่อสร้างพื้นที่องค์ฉันเพิ่มค่าผ่านทาง สาม เท่า หลังจากนั้นโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จัดคอนเสิร์ตในพื้นที่ดังกล่าว และใน turn ของฉันเมื่อตกคอนเสิร์ตโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดพื้นที่คอนเสิร์ตเป็นแลนด์มาร์กนะครับ และโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จัดคอนเสิร์ตเพิ่มในพื้นที่ว่างหรือว่าพื้นที่ของฉันนะครับ จะเรียงลำดับไปตามพื้นที่ของฉันแล้วก็พื้นที่ว่างนะครับทุกคนและเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่คอนเสิร์ตของฉันนะครับทุกคน เขาเขียนบอกไว้ว่าเพิ่มค่าผ่านทาง สาม เท่าเมื่อจัดคอนเสิร์ตและโอกาส หก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ skill ไม่แสดงผลนะครับ ยกเว้นค่าบันทางทาสีอะไรพวกนั้นไม่แสดงผลหมดเลยนะครับไม่สามารถซื้อต่อและโอกาสการทอยเต๋าจะหายไปนะครับ คือถ้าฝ่ายตรงข้ามทอยมันตกเองเนี่ยก็ไม่สามารถทอยต่อได้เลยนะครับ ถ้ามาตกพื้นที่คอนเสิร์ตของมาร์ตี้นะครับทุกคน และหลังจากนั้นเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกเนี่ยพื้นที่คอนเสิร์ตจะถูกยกเลิกนะครับ และคอนเสิร์ตจะถูกยกเลิกถ้าเปลี่ยนแปลงความเป็นเจ้าของไปนะครับ คือถ้าโดนซื้อต่อไปเนี่ยก็คอนเสิร์ตจะถูกยกเลิกไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะทาสีบริจาคขายหรือว่าล้มละลายนะครับทุกคนคอนเสิร์ตจะถูกยกเลิกทั้งหมดเลยนะแล้วก็ skill ตัวละครอีก skill หนึ่งของมาร์ตี้นะครับ เมื่อมาตกพื้นที่ของฉันโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ชาร์จโล่สูงสุด สอง ขั้น และเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์จ่าย marble เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของค่าผ่านทางพื้นฐานนะครับ และเรียกฝ่ายตรงข้าม หนึ่ง คนแบบสุ่ม อืม มันก็เป็นการโจมตีเดียวของมาร์ตี้อะครับ มันก็เหมือนไอตัวนั้นเลยนะ ไอตัวที่จัดคอนเสิร์ตอะทุกคน <laughs> คล้ายๆกันเลยนะครับจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับว่าชื่ออะไรนะสวีทเลน่าอะไรพวกพวกนั้นนะครับเลน่าเลน่าอะไรสักอย่างนี่แหละ กลับมาในกิจกรรมของจี้ข้างล่างนะครับทุกคนกิจกรรมจี้ข้างล่างที่มาเลหลังด้วยเนี่ยก็มีรองเท้า drop Super Dimension นะครับแล้วก็มีหมวกไทเทเนียมโจมตีนะครับทุกคนหมวกไทเทเนียมโจมตีมีเวอร์ชัน dark แล้วนะครับมันเปลี่ยนแค่การทำลายเต๋านะครับทุกคนเปลี่ยนแค่การทำลายเต๋าเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์จาก สามสิบห้า นะครับเพิ่มมาแค่ สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะส่วนการตามหาในอีเวนต์นี้นะครับต้องหา A หลุมอวกาศ A นะครับหนึ่งชิ้น แล้วก็ชิ้นส่วน shooter ฟองสบู่นะครับ A อีก สอง ชิ้น แล้วก็ตามหารีโมท shooter ฟองสบู่ A บวกนะครับสามชิ้น เอ้ยทำไมให้หา A บวกสามชิ้นเลยล่ะ เพื่อที่จะมาแลกฟองสบู่สีชมพู S นะครับเฮ้ยทำไมให้หา A บวก สามชิ้นเลยอะผมว่าอีเวนต์นี้น่าจะปิดยากนะครับทุกคนต้องใช้ S ฟองสบู่ถึงห้าชิ้นเลยนะถึงจะปิดจี้ได้อะอืม แล้วตรงนี้ก็เป็น skin limited นะครับโอ้โหสวยจัด skin limited shooter ฟองสบู่สวยมากนะครับ แล้วก็โอ้โหรองเท้า drop Super Dimension ก็สวยเหมือนกันนะครับทุกคนหมวกไทเทเฉยๆนะสำหรับผมชิ้นนี้สวยมากนะครับสำหรับ limited นะ เห็นแล้วอยากได้เลยแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยซุปเพชรแปลกอ๋อถ้าเราเปิดมาได้ก็น่าจะ <laughs> เอามาแลกเพชรตรงนี้ได้นะครับแลกได้ไม่ซ้ำด้วยนะอืมตรงนี้นิโคแล้วก็การเล่นไม่มีอะไรนะครับโอเคเราไปดูส่วนของร้านค้าก่อนนะครับร้านค้าลึกลับนะครับอันนี้ก็เป็นซื้อ A บวกนะครับทุกคนหืม A บวกต้องใช้สามชิ้นจริงๆด้วยนะครับอืมใช้เยอะนะครับ A บวกอ่ะแล้วก็ flash sale นะครับหนึ่งร้อยบาทการันตี สองพัน เพชรนะแล้วก็มี หนึ่งพัน ลูกอมดาวแล้วก็หนึ่งล้านทองนะครับผู้เล่นใหม่อาจจะเติมได้นะครับ สองพัน เพชรก็ถือว่าเยอะนะครับทุกคนแล้วก็แพ็กเกจมี limited มาขายนะครับแพ็กเกจมี limited มาขายแต่ว่าไม่มีเป็นแบบเพชรซื้อนะครับแล้วก็พิเศษมีแสงมาขายนะครับส่วนทางด้านจี้เครื่องรางและการ์ดนะครับในรอบนี้เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางก็เอาจี้เครื่องรางมาขายอีกแล้วนะโอ้ยมีแต่หมวกมีแป้นมีหลุมดำ ตรงนี้มีสาบอุ้ยผมอยากได้สาบมากเลยสาบหุ่นไลกา <laughs> อยากได้สาบหุ่นไล่กามากนะครับเอาไปใส่คิมุนนะ แล้วก็ตรงนี้มีแสงมาขายเช่นเคยนะครับแสงหลุมดำป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายป้องกันการบังคับย้ายหนีเกาะแล้วก็รับเงินเดือนเพิ่มนะครับแสงตรงนี้นะถ้าใครอยากได้ก็มาช็อปหากันได้นะครับ ตรงนี้ก็มีเหมือนเดิมนะครับ costume แล้วก็ไอ้สามตัวทหารเสือตรงนี้นะ <laughs> เราไปดูอัตราสุ่มมันก่อนนะครับปีกลึกลับ S นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เอาไปทำ limited นะครับแล้วก็ฟองสบู่สีชมพู S ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่สิ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับชิ้นนี้เอาไปแลกจี้ข้างล่างนะแล้วก็รีโมท A บวกนะครับเออ rate ออก หนึ่งจุดเจ็ด นะครับน่าจะออกง่ายอยู่นะน่าจะนะครับทุกคนแต่ว่ามันต้องใช้โอ้โห เท่าไหร่เนี่ยสิบห้าชิ้นนะครับมันต้องใช้สิบห้าชิ้นเลยนะครับทุกคนเพื่อที่จะเอาไปแลกจี้ข้างล่างหนึ่งจี้นะอืมถือว่าหินอยู่นะครับแล้วก็ชิ้นส่วน shooter ฟองสบู่ A นะครับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลุมดำอวกาศนะครับ A สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ คือ A บวกเนี่ยต้องใช้เยอะนะอืม มันจะยากตรง A บวกที่มันใช้เยอะเนี่ยแหละไม่รู้ว่าจะปิดเท่าไหร่นะครับอีเวนต์นี้ก็น่าจะหมดเป็นหมื่นนะครับถ้าใครดวงไม่ดีนะครับทุกคนตรงนี้สุ่ม A บวกนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเช่นเคยนะ สองเปอร์เซ็นต์ ลดมาด้วยนะครับเฮ้ยรอบที่แล้วมีคนเปิดได้เหรอ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ น่ะรอบนี้มันลดมาเลยนะครับเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ What Oh my god ตัวนี้ก็เป็นพวกออฟแสงนะครับออฟแสงที่เปอร์เซ็นต์ออกนะที่เราไปรวมแล้วมันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับใครที่คิดจะซื้อก็มาพิจารณาตรงนี้ก่อนนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ออกมันเท่าไหร่นะโอเคครับทุกคนเราไปสุ่มกันดีกว่าใน ไอ ดี นี้มี หกพัน หรอพอปะเนี่ย พอไหมครับทุกคน ไอ ดี นี้มี หกพัน กูคุยกับใครวะ พอไหม หกพัน เดี๋ยวขอไปดูเพชรตรงนี้ก่อนนะเพชรตรงนี้มีเท่าไหร่ สองพัน สามพัน สี่พัน สี่พันห้า เอ้ยพออยู่มีหมื่นนึงมีหมื่นนึงโอ้โห หวานปากเลยไปครับทุกคนเราไปสุ่มกันดีกว่าเนาะผมก็จะปิดจี้ใหม่มานะครับถ้าได้สองชิ้นก็จะเอารองเท้า drop super dimension ด้วยนะรับจี้ข้างล่างมาเลยนะครับทุกคน ไปเลย ผมคิดว่าเซิร์ฟน่าจะหน่วงนะดูดิมันหมุนนะครับมาครับ เริ่มมาละ ไม่รู้ว่ามีกี่กล่องนะเรายังไม่ได้ไปขายจี้ข้างล่างเลยนะครับเราเหรอผมดิผมยังไม่ได้ไปขายจี้ข้างล่างเลยนะมันอาจจะเปิดไม่สุดนะครับทุกคนขอ A บวกอ่ะขอ A บวกไม่ได้ขออะไรเยอะขอ A บวกเลยเอาแบบ A บวกมาสักสิบชิ้นอะไรเงี้ยจะได้แบบปิดง่ายๆอ่ะ เหมือนรอบนั้นอะรอบนั้นมาสี่ห้าชิ้นเลยโอ้โหงงมากแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับรูปก็ไม่ได้ถ่ายมือไปกดโอเคเฉยเลยงงมากเลยผมสี่สิบกว่าชิ้นแล้วนะครับโอเคมีอีเวนต์มาหนึ่งนะครับทุกคน แล้วก็ยังเปิดไม่หมดด้วยนะมีอีเวนต์ขอเป็น A บวกอ่อยเป็น A หลุมดำมานะครับ อันนี้ S บวกจี้ข้างล่างบ้านนะ โอเคเรายังเปิดไม่หมดเลยนะเดี๋ยวผมขอไปขายจี้ข้างล่างก่อนนะครับโอเคเรียบร้อยครับ ไปสุ่มต่อ รับแพ็กจี้ข้างล่างเอาไม้หมดน่าจะมีเยอะอยู่นะเพราะว่ารอบที่แล้วทำแจ็คพอตไปนะครับ ก็เยอะแหละเปิดไปสี่สิบกว่าอันแล้วรอบนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ ได้เป็น S มาสองอันมีจี้ข้างล่างในอีเวนต์มาอันเดียวเองนะครับไปครับเราไปสุ่มกันดีกว่าผมมีอยู่ตอนนี้ หกพันสองร้อย เพชรนะครับไม่รู้ว่ามันจะปิดที่เท่าไหร่นะ ตอนนี้มีอยู่ หกพันสองร้อย เพชรนะครับ A บวกใช้สิบห้าอันเลยนะครับทุกคน นี่ได้ A มาแล้วนะครับ A สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้นี้ ทึบทึบเปิดต่อ เปิดต่อ โอเคไปครับทุกคน หกพันสองร้อย เพชรจะได้อะไรไหมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนเออ ขอ A บวกมา A บวกมีหมื่นหมดหมื่นมีแสนหมดแสนนี่แล้วครับอีเวนต์นี้รองเท้า drop super dimension ก็ต้องหาไว้นะครับ อืม เอาค้าง โอ้ยโอ้อีเวนต์มาสองชิ้นเลยขอเป็น A บวกได้ไหม หนึ่งจุดเจ็ด อะ A บวก หนึ่งจุดเจ็ด โอ้โหเซิร์ฟหน่วงมากนะครับทุกคนไม่ไหวนะ โอเคครับทุกคนไปกันต่อนะไปคุยงานมาแป๊บหนึ่งนะครับโอ้โหไม่มี A บวกมาเลยนะครับทุกคนยังไม่มี A บวกมาเลยนะ จึ๊บ อึ๊บเอ้ยยังไม่มาอีกเหรอ ขอหน่อยสักคิดนึงโอ้มาแต่ A นะ rate หนึ่งจุดเจ็ด จริงปะเนี่ยโอ้โห หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด แบบชอกช้ำมันนี้ เซิร์ฟเริ่มลื่นแล้วนะโอเค ไปต่อ เปิดไป อีกสองร้อยนี่พันหนึ่งแล้วนะครับ A บวกไม่มาเลยนะนี่มาแล้วนะครับหนึ่งชิ้นแล้วต้องใช้สิบห้าชิ้นเลยนะครับทุกคนโอ้โหไม่ไหวนะแบบนี้ไม่ไหวนะครับ พันละชิ้นไม่ไหวนะ พันละชิ้นจะไปจบหมื่นห้าเอานะทุกคน แล้วก็เซิร์ฟหมุนไปอีกแล้วครับนี่ดอกนี้โอ้โหเป็น S นะครับโอเคเราเปิดคะแนน lucky ก่อนมันเต็มไปแล้วนะครับ ไป ซึบ อืม นี่แหละโอ้โหเป็น S มานะ เอ้ขอเป็น A บวกโอ้ย A นี่ออกดีมากเลยนะ A ออกดีมากๆเลย เพราะมันมีสามชิ้นด้วยแหละมันเลยออกดีนะครับ ขอเป็น A บวกหน่อยครับ A บวก A บวกนะ หวังอะไรจะได้อย่างนั้นแต่เกมนี้หวังอะไรแม่งไม่ได้อย่างนั้นครับ โอ้ อึ๊บโอ้ มาแล้วไป ต่อ บีล้วนเลยรอบนี้ ชึบโอ้โหได้มาชิ้นเดียวเองแฮะ อืม จึ๊บ ซึบโอ้โห หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ออกมาชิ้นเดียวเองนะครับ ยากเกินบางทีเกม ไปต่อ ผมจะเปิดให้มันหมดไป หมดไปสัก หกพัน ก่อนนะครับถ้ามันไม่ปิดเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาตามต่อในรอบหน้านะ จึบโอ้โหยังไม่มาอีกนะทุกคน ซึบโอ้โห ดูดิ นี่ rate หนึ่งจุดเจ็ดจริงไหมเนี่ย rate หนึ่งจุดเจ็ดผมเห็นหน้ามันแค่อันเดียวเองนะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ปวดร้าว ปวดร้าวมาก ไปต่อ ไป ขอไอ้บวกหน่อย จึ๊บหมุนหมุน ฮึบโอ้ย หมุน มาโอ้โหเป็น S อีกนะรอบนี้ เอ้า หมดแล้วเหรอ ไปครับสุ่มต่อ อึ๊บโอ้โหหลุมดำ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เอ้บวกหนึ่งจุดเจ็ดไปไหนหมดวะฮัลโหล หมดไป สองพัน แล้วนะทุกคน นี่มาไหมยังไม่มานะ A บวก โอ้ย ได้เป็น A มาแล้วนะโอ้โห A มาอีกแล้ว A บวกโอ้โห A บวกไหน A บวกวะ เฮ้ย หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์ ไหนวะ นี่เลทเพิ่มมันเยอะแล้วนะแต่ไหนวะ โอ้โห แม่งเอ้ย โหย ผมอยากลองกดไอ้แพลตินัมสักสามทีจริงๆเลย ลองดูไหมเผื่อมันได้ A บวกมานะครับ กดสักสามทีได้มาสักสองชิ้นนี่ก็ดีนะ เนี่ย กดแม่งเลยแล้วกัน โอ้โห เฮ้ยไม่กดแล้ว ลองทีเดียวพอ แม่งเอ้ย คน ผมสุ่มไป สามพัน แล้วนะผมได้ A บวกมาชิ้นเดียวเองนะครับ ทุกคนฟังไม่ผิดหรอกครับ A บวกชิ้นเดียวครับ โอเค ทุกคน อีเวนต์นี้ผมขอต้องถอนตัวก่อนว่ะไม่ไหวนะครับ <laughs> ตอนแรกกะจะสุ่ม หกพัน แต่สุ่มไป สามพัน มาชิ้นเดียว ผมขอถอนตัวก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอ้โห ผมไม่อยากแบ่งเป็นสองคลิปเลยนะ ผมอยากสุ่มให้มันจบๆไปเป็นคลิปเดียวเลยนะครับ แต่มาดูดิ ดูครับ มันใช้ สิบห้า ชิ้น ผมสุ่มไป สามพัน ได้มาชิ้นเดียวนะครับ ดู ไม่ไหวนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปการสุ่มจี้เครื่องรางในวันนี้นะ ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตามต่อในคลิปหน้านะ คือไม่ไหวนะครับ ถ้าสุ่มไปวันนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ ผมหมดตูดแน่นอนนะครับ และถ้าคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ย ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ด้านล่างได้เหมือนเช่นเคยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ